สำบายดีพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนสู่ทิศสู่ทางเด้อ ทางใกล้ทางไกล ทางลาวทางไทย ฝรั่งอังกฤษเนาะ เบิ่งแหน่เด้อผู้ ปานลิงอยู่บนต้นไม้ผู้ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังน้ออันน่ะ เจ้าขึ้นไปเฮ็ดหยัง เอ้ย เจ้าคือไปนั่งอู้คักแท้น่ะ เฒ่าแก่มาให้หัวเด้อ นั่งอู้ เทิงผู้นั่งอู้งานผู้ ทางลุ่มก็นั่งอู้งานผู้ โอ้ สองคนนี่บ่ได้เป็นคนเหนือตลอดนะ ไทเจ้านี่เนาะ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ดอกอะไรสะพรั่งอยู่นะ โอ้ย ดอกทุเรียนก็สิได้กินหมากอะเด้อพี่น้องเด้อ บ่เกิน 3-4 เดือนได้กินหมาก ได้กินหมากทุเรียนนะคะ มากินนำสาวแตเด้อจ้ะเด้อ